สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ไปเดินป่านะคะ มาดูคำศัพท์เลยค่ะ Hva er det? Hva er det? นี่คืออะไร จริงๆแล้วถ้าไปในป่าทุกๆคนก็คงจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่านี่คือบ้านของนกนะคะ Det er et fuglehus. Det er et fuglehus ก็คือนี่คือบ้านนก บ้านที่คนที่บางทีก็เป็นโรงเรียนนะคะ พาเด็กๆมาทำแล้วก็เอาไว้ให้นกได้อาศัยได้ดูแลลูกตัวเล็กๆก่อนที่เขาออกไปโบยบินค่ะ อันนี้ก็คือสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ